สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง ข้าไม่เลือกใครทั้งนั้นแหละ จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ฮะยังไงสุนทรภู่อ่ะ เขาอ่ะ ก็ต้องมาหาฉันอยู่แล้วสิอีนางยักษ์ หน่อยอีตัวมดกระจิตเดียว ฉันเหยียบแกแกก็ตายแล้วปะหน่อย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 คิดว่าแกเก่งหรือไง ตัวใหญ่แล้วก็ยังจะมารังแกคนตัวเล็กอีก แหมไอตัวขี้รถยังไงสุนทรภู่เขาก็ชอบฉันอยู่แล้วแหละ ไม่เหมือนเธอหรอก ตัวแค่นี้เดียว มีอะไรจะสู้ฉันได้ ฉันมีสิ ฉันเป็นคนสวยส่วนแกเป็นตัวยักษ์เขียว จะมีใครไปชอบแกล่ะ หุยสุนทรภู่ก็ยังไม่ชอบแกเลย หน่อยกระแทกใจดำฉันเลยนะแก หนี หนีอะไรฉันไม่เคยหนีใครทั้งนั้นแหละ หน่อย เดี๋ยวฉันตบบ้องหูแกตั้งเลย ไม่กลัวหรอกมาเลยสิจ๊ะหุยหุยสุนทรภู่จะออกมาแล้ว ดูสิว่าเขาจะเลือกใคร โอ้ยโหยโหยโหยฮิว แฮม อัมแฮมแฮม อ้าววันนี้ออกไปไหนดีล่ะ ออกไปสูดอากาศข้างนอกไหมขอรับ ไปเลยไปเลยไป น่ารักจังเลยนะเนี่ย ไปไปไป อุ้ยแต่ว่ามันมียักษ์มันมารอ ช่างเถอะข้าจะไม่สนใจใครทั้งนั้นแหละ แต่ว่า พระอภัยมณีก็สวยนะขอรับ ไม่ลองดูหน่อยเลย ข้าก็ไม่ชอบ ข้าไม่ชอบใครทั้งนั้นแหละ อากาศวันนี้เหม็นขี้เต่ายักษ์จริงๆเลย จริงขอรับแหมตดที พายุคอร์นาโดแบบซัดมาเลยนะครับขอรับ เราต้องรีบย้ายบ้านออกนั่นไงสุนทรภู่ข้าอยู่นี่ สุนทรภู่ข้าอยู่นี่มาหาข้าแล้วสุนทรภู่ข้าอยู่นี่ท่านมาหาข้าดีกว่าอย่าไปอยู่กับนางยักษ์เลยนางยักษ์มันจะจับท่านกินเลยนะข้านี่แหละเป็นนางเอกของเรื่องสวยที่สุดฮอตที่สุดถึงข้าจะเป็นนางร้ายแต่ข้าก็รักเป็นนะเฟ้ย ตัวร้ายก็มีหัวใจเหมือนกันนะยะ จะทำยังไงดีขอรับข้าว่าจะเดินสูดอากาศข้างนอกอะเฮ้ยแต่เสียบรรยากาศหมดเหม็นกลิ่นเต่ายักษ์จริงๆเลย นี่หัดทาโรลออนบ้างนะกลิ่นเต่าแรงอย่างอะไรเนี่ย นี่เอาของนี่ไปใช้ข้าก็ยังใช้เลยกลิ่นตัวนี้ไม่เหม็นโรลออนผสมขี้ของพระบิดา ขอบคุณท่านมากนะข้าจะเก็บของที่ท่านให้ข้าเป็นอย่างดีเลย สุนทรภู่ข้า แล้วไหนของข้าล่ะ ท่านให้แต่นาง วาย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 คนที่ชอบ เขาให้ของ แสดงว่าเขารักเรา ของเธออะควรเอาน้ำมะนาวสักแก้วไหม เสียงเป็นไรอ่ะ โทษทีนะ พอดีว่าเราเป็นคนตเหลือค่ะ เคเลย ถ้างั้นข้าจะไปละ อ้าว ท่านไม่ออก ท่านที่จริงท่านไม่ได้ออกมาหาพวกเราหรอ ไม่อ่ะ ข้าจะออกมาสู่บรรยากาศสักหน่อย แต่พวกเธอสองคนทำให้ข้าหมดสนุกหมดเลย เขาเรียกว่าอดสนุก นั่นแหละ แล้วท่านชอบใครล่ะ ตอบข้ามาที ข้าไม่ชอบใครทั้งนั้นแหละ พวกเธอสองคนข้าก็ไม่ชอบ ทำไมท่านถึงไม่ชอบ ท่านไปชอบหญิงอื่นอีก หญิงใดอีกหรือ ข้าไม่ได้ชอบผู้หญิง ข้าไม่ชอบใครทั้งนั้นแหละ รวมถึงพวกแกสองคนด้วย ผู้หญิงทั้งโลกข้าก็ไม่เอา แล้วท่านชอบใครล่ะ ข้าไม่ได้ชอบผู้หญิง ข้าชอบผู้ชาย จำไว้ใส่กะโหลกด้วยนะ ฮะ ไปกันเถอะที่รัก กลับบ้านเรากันเถอะ เรียกผมเหรอ ใช่แล้ว ฉันชอบคุณ ชอบมานานแล้วด้วย ชอบมากๆเลย เป็นแฟนกันไหมอ่ะ นะคะ นะคะ โอเคครับ ไปกันเถอะค่ะที่รัก เข้าบ้านเรากันเถอะ ปะค่ะ ปะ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  ลาลาลา ช็อต feel มาก ช็อต feel เวอร์ แล้วพวกเราสองคนจะทำไงต่อไปล่ะ ก็คงได้หาผัวใหม่แล้วก็ทะเลาะกันใหม่อีก โอเคปะ หาผัวใหม่แล้วก็มาทะเลาะกันอีก แล้วก็แย่งกันอีก เค โอเค โอเค ไว้เจอกันใหม่ตอนที่หาผัวใหม่ได้เด้อ โอเค โอเค เดี๋ยวฉันจะโผล่มาจากน้ำ ถ้าเกิดได้ผัวใหม่แล้วก็ตะโกนเรียกฉันนะ เดี๋ยวฉันจะขึ้นมา เข้าใจไหมยักษ์ เข้าใจพระอภัยมณี เค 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 บ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกัน เจอกัน จ้า จ้า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย